สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่ทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มองหาความมั่นคงทางการเงินแบบระยะยาวมากๆเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการผลตอบแทนแบบชัวร์ๆครับการันตี ไม่ต้องไปลุ้นกับความเสี่ยงหรือว่าความผันผวนอะไร เรียกว่าเป็นคนที่มีเงินเย็น แล้วก็อยากให้เงินมันทำงานแบบคาดการณ์ได้ชัดเจนไปเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้มันมาในรูปแบบสไลด์นำเสนอครับผม เป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อว่า Wealthy 789 ของ Rabbit ประกันชีวิตครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาแกะดูกันครับว่า Wealthy 789 เนี่ยคืออะไร มีอะไรเด่นๆบ้าง ข้อเสนอเป็นยังไง แล้วมันตอบโจทย์เรื่องผลตอบแทนที่แน่นอนในระยะยาวที่ว่าเนี่ยได้จริงแค่ไหน โดยเราจะดูจากข้อมูลในสไลด์ที่ได้มาเท่านั้นนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ใครคือกลุ่มเป้าหมายหลักๆ ที่เขามองไว้ครับสำหรับตัวนี้
ค่ะ จากข้อมูลที่ให้มานะคะ เขาก็ระบุชัดเลยว่าเป็นกลุ่มชายหญิงอายุ 35 ปีขึ้นไปค่ะ แต่ว่านะคะที่น่าสนใจกว่าตัวเลขอายุเนี่ย คือเขาอธิบายถึงความต้องการของคนกลุ่มนี้ ที่ผลิตภัณฑ์นี้เขาออกมาตอบโจทย์นะคะ
อ๋อ
มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย อย่างแรกเลยคือคนที่อยากสร้างรายได้สม่ำเสมอทุกปีค่ะ แบบที่เราชอบเรียกกันว่า passive income นะคะ
Passive income
ใช่ค่ะ แล้วก็ 2 คือคนที่ต้องการหลักประกันชีวิต หรือมองเรื่องการสร้างมรดกให้คนข้างหลัง 3 คือคนที่อยากได้เครื่องมือช่วยออมเงิน ที่มันการันตีผลตอบแทนแน่นอน แล้วก็เห็นผลเรื่องความคุ้มค่าเร็วหน่อย เพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาวๆ แล้วก็ 4 คือกลุ่มที่อยากวางแผนลดหย่อนภาษีไปยาวๆเลยค่ะ
ฟังดูแล้วนี่เน้นไปที่ความแน่นอน ความมั่นคงจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะไอ้ประเด็นผลตอบแทนแน่นอนกับ passive income เนี่ยน่าจะโดนใจคนที่ไม่ชอบเสี่ยง หรือคนที่อยากได้เงินเข้าสม่ำเสมอแบบยาวๆ เลย แล้วโครงสร้างหลักๆของ Wealthy 789 นะครับ เป็นยังไงบ้าง
โครงสร้างหลักๆ ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ คือชำระเบี้ยประกันภัยแค่ 7 ปีเองค่ะ แต่ว่าความคุ้มครองชีวิตเนี่ยยาวไปจนถึงอายุ 89 ปีเลยนะคะ
โห จ่ายแค่ 7 ปี คุ้มครองถึง 89 อันนี้ก็ตอบโจทย์เรื่องยาวๆเลย แล้วผลตอบแทนที่ว่าแน่นอนแหละครับ มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ
จุดเด่นที่เขาเน้นมาก ๆ เลยนะคะ คือผลประโยชน์ตอนครบกำหนดสัญญาค่ะ คือพออายุ 89 ปีปุ๊บ จะได้รับเงินคืนเป็นก้อนใหญ่เลยถึง 789%ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเริ่มต้นนะคะ หรือก็คือวงเงินคุ้มครองที่เราเลือกทำตอนแรก
789
ใช่ค่ะ ตัวเลข 789%นี่ถือว่าสูงมากนะคะ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามันเป็นผลตอบแทนเมื่อเราอยู่ครบสัญญาตอนอายุ 89 นู่นเลยค่ะ
โห 789%ตอนอายุ 89 แต่กว่าจะถึงตอนนั้นมันก็นานเหมือนกันนะครับ ระหว่างทางล่ะครับ มีอะไรให้ชื่นใจบ้างไหมครับ
เลยค่ะ ตลอดเวลาที่ถือกรมธรรม์
อ๋อ โอเค คือมีเงินคืนให้ทุกปี 15%แล้วก็รอรับก้อนใหญ่ 789%ตอนจบที่อายุ 89 แล้วเรื่องความคุ้มครองชีวิตล่ะครับ มันเท่าเดิมตลอดเลยหรือว่ายังไงครับ
ตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือความคุ้มครองชีวิตกรณีเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้ให้คงที่นะคะ มันถูกออกแบบให้เพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะช่วง 7 ปีแรกที่เรายังจ่ายเบี้ยอยู่ คือจาก 100%ของทุนประกันในปีแรก ก็ค่อยๆ เพิ่มเป็น 200% 300%ไปจนถึง 600%ในปีที่ 6 ค่ะ พอจ่ายเบี้ยครบ 7 ปีในปีที่ 7 นะคะ ความคุ้มครองจะเพิ่มไปเป็น 700%เลย แล้วก็จะคงที่ที่ 700%เนี่ยยาวไปจนครบสัญญาที่อายุ 89 ปีเลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่ายิ่งถือนานความคุ้มครองก็ยิ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะพอจ่ายเบี้ยครบแล้ว ความคุ้มครองนี้ 7 เท่าของทุนเริ่มต้นเลย โครงสร้างแบบนี้มันบอกอะไรเราครับ
ค่ะ การที่ความคุ้มครองมันค่อยๆ เพิ่มช่วงแรก ๆ เนี่ย อาจจะมองได้ว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงของบริษัทเขาอะนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างความรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่าเพิ่มขึ้นนะเมื่อเวลาผ่านไป พอเข้าช่วงหลังจ่ายเบี้ยครบแล้ว การให้ความคุ้มครองสูงถึง 700%ยาวๆ เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำประโยชน์เรื่องการวางแผนมรดก หรือสร้างหลักประกันก้อนใหญ่ให้ครอบครัว ควบคู่ไปกับการรับเงินก้อนใหญ่ตอนครบสัญญานะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือได้ทั้งเงินคืนรายปี ได้ทั้งความคุ้มครองชีวิตที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีเงินก้อนใหญ่ตอนท้าย ฟังดูดีเลยครับ แต่พอมาดูเป็นตัวเลขจริงๆเลยครับ ผลตอบแทนมันจะออกมาประมาณไหน เขามีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
มีตัวอย่างค่ะ ในสไลด์เขาทำตัวอย่างให้ดูเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เป็นกรณีเพศชายอายุ 35 ปี เลือกทำจำนวนเงินเอาประกันภัยเริ่มต้น 1 ล้านบาทค่ะ
ชาย 35 ทุนประกัน 1 ล้าน แล้วต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตามข้อมูลอัตราเบี้ยที่ให้มานะคะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยตั้งแต่ 30 วันถึง 65 ปีเนี่ย อัตราเบี้ยคือ 1,000 บาทต่อทุนประกัน 1,000 บาท เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้ทุนประกัน 1 ล้านก็คือจ่ายเบี้ยปีละ 1 ล้านบาทค่ะ จ่ายแบบนี้ไป 7 ปี รวมเบี้ยที่จ่ายทั้งหมดในตัวอย่างนี้ก็คือ 7 ล้านบาทค่ะ
โอเค จ่ายเบี้ยรวม 7 ล้านบาท แล้วผลประโยชน์ที่ได้คืนล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตามตัวอย่างเดิมนะคะ เงินคืนรายปีที่ได้ก็คือ 15%ของทุน 1 ล้านบาท ก็คือปีละ 150,000 บาทค่ะ ได้ตั้งแต่สิ้นปีที่ 1 ไปจนถึงอายุ 88 เลย ส่วนความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตก็เป็นแบบที่เราคุยกันค่ะ เริ่มที่ 1 ล้านในปีแรก แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อย จนปีที่ 7 เป็นต้นไปคุ้มครองคงที่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ
แล้วไฮไลท์ตอนจบสัญญาอายุ 89 ปีล่ะครับ ได้เท่าไหร่
สำหรับตัวอย่างทุน 1 ล้านบาทนี้ ตอนอายุ 89 ปีก็จะได้รับเงินครบกำหนดสัญญา 7 89% ก็คือ 7,890,000 บาทค่ะ
ทีนี้ลองรวมตัวเลขทั้งหมดดูสิครับ จ่ายเบี้ยไป 7 ล้านนะ ได้เงินคืนปีละ 150,000 บาทไปเรื่อยๆ จนอายุ 88 แล้วรับก้อนสุดท้ายอีกเกือบๆ 8 ล้าน รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเราคำนวณผลประโยชน์รวมทั้งหมดตามตัวอย่างนี้นะคะ เงินคืนรายปี 150,000 บาท ตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงอายุ 88 ซึ่งก็คือ 53 ปีถ้าเริ่มตอนอายุ 35 รวมกับเงินก้อนตอนครบสัญญาอีก 7,890,000 บาท ในสไลด์เขาระบุยอดรวมผลประโยชน์ตลอดสัญญานี้ไว้ที่ 15,840,000 บาทค่ะ
โอ้15,840,000 บาท เทียบกับเบี้ยที่จ่ายไป 7 ล้าน ส่วนต่างนี้ 8.84 ล้านบาทเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนผลตอบแทนรวมในระยะยาวมาก ๆ ของผลิตภัณฑ์ตามที่เขานำเสนอมาในตัวอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่การันตีตามเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะ อันนี้ก็ตอกย้ำเลยว่า Wealthy 789 เนี่ยเขาวางตัวเป็นเครื่องมือสำหรับการออม การลงทุนที่เน้นผลลัพธ์ในอนาคตแบบไกลมาก ๆ แล้วก็ต้องการความแน่นอนของตัวเลขผลตอบแทนค่ะ
เป็นตัวเลขที่ดึงดูดใจมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการความชัวร์ในระยะยาวจริง ๆ แต่ก็ต้องแลกกับการที่เงินก้อนนี้มันต้องอยู่ในการวางแผนที่ยาวมากๆ ทีนี้มาดูเงื่อนไขกันบ้างครับ ใครทำได้บ้างและมีข้อจำกัดอะไรไหมครับ
ค่ะ ตามสไลด์นะคะ อายุที่รับประกันคือตั้งแต่ 30 วันไปจนถึง 65 ปีเลยค่ะ ส่วนจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือว่าทุนประกันขั้นต่ำเนี่ย มีกำหนดต่างกันนิดหน่อยตามอายุ คือถ้าอายุ 30 วันถึง 59 ปี ขั้นต่ำคือ 50,000 บาทค่ะ แต่ถ้าอายุ 60 ถึง 65 ปี ขั้นต่ำจะขยับขึ้นเป็น 100,000 บาทค่ะ
แล้วสูงสุดล่ะครับทำได้ถึงเท่าไหร่
จำนวนเงินเอาประกันภัยสูงสุดสำหรับสัญญาหลัก Wealthy 789 ตัวนี้นะคะ เขาบอกไว้ที่ 20 ล้านบาทต่อคนค่ะ
มีเงื่อนไขอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ อย่างเช่น เรื่องสุขภาพหรือว่าการสมัครมันยุ่งยากไหมครับ
มีจุดสำคัญเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นที่สนใจของหลาย ๆ คนเลย คือเรื่องเกณฑ์การพิจารณาค่ะ สไลด์ระบุชัดเจนว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ หรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่า GIO นะคะ ย่อมาจาก Guarantee Issue Offer
GIO หมายความว่าสมัครง่ายมาก แค่ยื่นใบคำขอแบบพิเศษที่ไม่มีคำถามสุขภาพ ก็อนุมัติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลที่ให้มาคือแบบนั้นเลย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นจุดขายสำคัญเรื่องความสะดวกสบายนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะมีประวัติสุขภาพอยู่บ้าง หรือแค่ไม่ต้องการความยุ่งยากตอนสมัครนะคะ นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าเป็นแบบประกันชนิด non reinsurance ค่ะ
Non reinsurance คืออะไรครับ
อธิบายง่ายๆก็คือทาง Rabbit ประกันชีวิตเนี่ยเขาจะรับความเสี่ยงไว้เองทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ได้ส่งความเสี่ยงต่อไปให้บริษัทรับประกันต่อ reinsurer ซึ่งก็อาจจะสะท้อนถึงความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ หรือการประเมินความเสี่ยงของเขาเองอะค่ะ
การที่เป็น GIO ไม่ต้องตรวจสุขภาพนี่ สะดวกมากจริง ๆ ครับ แต่ในมุมกลับกันมันมีความเสี่ยงอะไรแฝงอยู่ไหมครับสำหรับบริษัทประกันเอง หรือแม้แต่ตัวผู้เอาประกัน
เป็นคำถามที่ดีค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ การเสนอขายแบบ GO เนี่ย บริษัทประกันก็มักจะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงในรูปแบบอื่นมาชดเชย เช่น อาจจะมีการกำหนดอัตราเบี้ย หรือโครงสร้างผลประโยชน์ที่เหมาะสม หรืออาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่างในกรมธรรม์นะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยข้อมูลที่เรามีมันจำกัดอยู่แค่ในสไลด์ ซึ่งเขานำเสนอ GO เป็นจุดเด่นเรื่องความสะดวกสบาย เราก็คงต้องยึดตามข้อมูลนี้เป็นหลักไปก่อนค่ะ
เข้าใจครับ ก็คือสะดวกไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์คนจำนวนไม่น้อยเลย นอกจากนี้เขายังมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองอุบัติเหตุด้วยใช่ไหมครับ
ที่ไม่ต้องชำระเบี้ยเพิ่มเรียกว่า ADF ค่ะ รับประกันตั้งแต่อายุ 6 ขวบถึง 60 ปี คุ้มครองถึงอายุ 65 ปี โดยให้ความคุ้มครองเพิ่มเติมกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยเท่ากับวงเงินของสัญญาหลักเลย หรือสูงสุดไม่เกิน 3 ล้านบาทค่ะ แต่ก็มีหมายเหตุไว้นิดนึงว่ารวมผลประโยชน์จากสัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุทั้งหมด อย่างพวก ADB ADD AI เนี่ยต้องไม่เกิน 5 ล้านบาทต่อคนค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมเงื่อนไขแล้ว ดูเหมือนจะเข้าถึงง่ายพอสมควรนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเกณฑ์อายุ แล้วก็รับเงื่อนไขทุนประกันได้ ทีนี้เขามีการเปรียบเทียบกับทางเลือกอื่นให้ดูด้วยไหมครับว่า Wealthy 789 มันโดดเด่นยังไง
มีสไลด์หนึ่งค่ะ ชื่อว่าไอเดียการขาย เขาทำเป็นตารางเปรียบเทียบให้ดู เป็นการบริหารเงิน 7 ล้านบาทสำหรับคนอายุ 35 ปี โดยสมมุติทางเลือกไว้ 3 แบบ คือฝากธนาคาร ผลิตภัณฑ์ชื่อ 31 ซึ่งไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ Wealthy 789 ค่ะ
น่าสนใจครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลย แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตามตัวเลขในตารางเป๊ะๆเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องย้ำว่าเป็นการเปรียบเทียบสมมุติ และตัวเลขบางอันอาจจะดูแปลกๆ นิดหน่อย แต่เราดูตามที่เขานำเสนอมานะคะ ทางเลือกแรก ฝากธนาคารแบงก์เนี่ยเขาใส่ทุนแค่ 2 ล้านนะคะ จากโจทย์ 7 ล้าน บอกว่าได้ผลตอบแทน 1%ต่อปี รวมดอกเบี้ย 25,500 บาท ทางเลือก 2 ผลิตภัณฑ์ 31 ไซลายูเขาใส่ทุน 4 ล้าน บอกว่าได้ผลตอบแทนปีละ 80,000 บาท รวมผลตอบแทน 240,000 บาท แต่ไม่ได้บอกระยะเวลานะคะ ส่วนทางเลือก 3 Wealthy 789 ก็คือใช้เงินต้น 7 ล้าน ทยอยจ่ายปีละ 1 ล้าน 7 ปี ผลลัพธ์ที่เขาโชว์คือ ได้เงินคืนรายปี 150,000 บาท เงินครบสัญญา 7.89 ล้าน รวมรับตลอดโครงการ 15.84 ล้านบาทค่ะ
โห ดูจากตัวเลขที่เปรียบเทียบมานี่ Wealthy 789 ให้ผลรวมสุดท้ายสูงที่สุดใน 3 ทางเลือกนี้แบบชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วัตถุประสงค์ของสไลด์นี้ก็คือ เขาต้องการแสดงให้เห็นว่า Wealthy 789 เนี่ย ถูกนำเสนอในฐานะทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนรวม ในระยะยาวที่สูง และก็การันตีด้วย เมื่อเทียบกับทางเลือกสมมุติอื่นๆ ที่อาจจะให้ผลตอบแทนต่ำกว่า หรืออาจจะมีความไม่แน่นอนเข้ามาเกี่ยว เขายังคำนวณส่วนต่างที่ Wealthy 789 ทำได้เหนือกว่าเงินต้น 7 ล้าน บวกกับผลตอบแทนสมมุติจากอีก 2 ทางเลือกรวมกัน ออกมาเป็นตัวเลข 9,105,500 บาทเลยค่ะ แต่แกนหลักๆก็คือ การชี้ว่าผลประโยชน์รวม 15.84 ล้าน จากต้นทุน 7 ล้านของ Wealthy 789 เนี่ย มันน่าสนใจสำหรับการวางแผนระยะยาวที่ต้องการความแน่นอนนะคะ
เป็นการฉายภาพให้เห็นความแตกต่างด้านผลตอบแทนที่การันตีในระยะยาวมากๆเลยนะครับ เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลจากสไลด์ Wealthy 789 กันมาพอสมควรแล้ว พอจะสรุปได้ไหมครับว่าแก่นสำคัญของผลิตภัณฑ์นี้คืออะไร และมันน่าจะเหมาะกับใครจริง ๆ ครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปแก่นของ Wealthy 789 จากข้อมูลที่เรามีนะคะก็คือ 1. การจ่ายเบี้ยระยะสั้นแค่ 7 ปี เพื่อความคุ้มครองและผลประโยชน์ที่ยาวมาก ๆ คือถึงอายุ 89 ปี 2 คือการการันตีผลตอบแทนที่ชัดเจน ทั้งในรูปเงินคืนรายปี 15%ของทุนเริ่มต้น แล้วก็เงินก้อนใหญ่ตอนครบสัญญา 789%ของทุนเริ่มต้น 3 คือความคุ้มครองชีวิตที่มันเพิ่มสูงขึ้นตามเวลา และ 4 คือความสะดวกในการสมัครด้วยเงื่อนไข GIO คือไม่ต้องตรวจหรือตอบคำถามสุขภาพเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันตอบโจทย์ใครเป็นพิเศษครับ
จากคุณสมบัติพวกนี้นะคะ ก็ชัดเจนเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงินสำหรับเป้าหมายที่ไกลมากๆเลยค่ะ ต้องการล็อกผลตอบแทนที่แน่นอนตั้งแต่วันนี้ โดยที่ไม่ต้องการรับความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดเลย เหมาะกับคนที่มีเงินเย็นจริง ๆ เพราะมันต้องเป็นการออมระยะยาวมากๆ ต้องการกระแสเงินสดรับสม่ำเสมอระหว่างทาง ถึงแม้จะเป็นสัดส่วนที่ไม่สูงนักเมื่อเทียบกับเบี้ยช่วงแรกนะคะ ใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผนส่งต่อมรดกได้ด้วย และแน่นอนว่าต้องการความง่ายในการสมัครค่ะ
ฟังดูเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างเฉพาะทางเลยนะครับสำหรับคนที่ชัดเจนกับเป้าหมายระยะยาวมากๆ แล้วก็เน้นความแน่นอนเป็นหลักเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แต่อย่างที่เน้นย้ำเสมอนะคะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากสไลด์นำเสนอ ซึ่งก็เป็นแค่ภาพรวมเท่านั้น การตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินใด ๆ โดยเฉพาะประกันชีวิต ซึ่งมันเป็นสัญญาระยะยาวมากๆเนี่ย ควรต้องศึกษาทำความเข้าใจรายละเอียดเงื่อนไข ข้อยกเว้น ความคุ้มครองแล้วก็ผลประโยชน์ทั้งหมด จากเอกสารเสนอขายฉบับเต็ม รวมถึงตัวกรมธรรม์เอง อย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจเสมอค่ะ
ชัดเจนครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์เชิงลึกนะครับ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ที่ร่วมสำรวจข้อมูล Wealthy 789 จากเอกสารที่เราได้รับมาในวันนี้
ก่อนจะจากกันนะคะ ดิฉันขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูเล่นๆนะคะ เป็นประเด็นที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกัน แล้วก็อยู่นอกเหนือข้อมูลในสไลด์วันนี้ค่ะ ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ การเลือกเครื่องมือทางการเงินที่การันตีผลตอบแทนในระยะยาวมากๆ อย่าง 40-50 ปีข้างหน้าแบบนี้เนี่ย มันสร้างความมั่นคงก็จริงอยู่ แต่ว่าเราจะประเมินความสมดุลระหว่างความแน่นอนที่เราได้มาเนี่ยกับต้นทุนค่าเสียโอกาส หรือผลกระทบจากปัจจัยที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ อย่างเช่น อัตราเงินเฟ้อที่มันอาจจะมาบั่นทอนมูลค่าเงินในอนาคตของเราได้อย่างไร เพื่อให้เราแน่ใจได้ว่าทางเลือกนั้นๆเนี่ยมันเหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาวของเราอย่างแท้จริงนะคะ
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ